บอกว่าเป็นงานหินชิ้นนึงเหมือนกันในชีวิตของผู้ชายชื่อแก๊ป
ครับ ไม่ใช่ <laughs> ก็เออพอมันเป็นละครพีเรียดนะครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆโดยโดย basic อย่างที่ทุกคนดูก็คือเออในเรื่องของภาษาเป็นอย่างแรกเลยครับ
อืม
แล้วก็พอมันมีเรื่องเครื่องแต่งกายเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำการบ้านมันมันเลยค่อนข้างเยอะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม
ก็สิ่งที่ต้องทำนอกเหนือจากเรื่อง part นี้ที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง physical
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องของบู๊เรื่องของอะไรต่างๆซึ่งผมก็จะไม่ค่อยไป
อืมๆ
way นั้นเท่าไหร่
ครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ยากที่สุดเพราะว่ามีทั้งการเรียนขี่ม้า
อา
และเรียนในระยะเวลาสั้นครับ
ค่ะ
ภาษาสุโขทัย
ครับ
ซึ่งก็ต้องพูดตามแบบนั้น
<chuckles>
เอ่อมีคิวบู๊
ครับ
ต้องไปเรียนฟันดาบเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับคิวบู๊หนักมากสามอย่างเนี้ยก็สำหรับผมก็คือเหนื่อยแล้ว
อืม หมดแล้ว
อืมจริงๆทั้งสามอย่างนี้บอกได้ไหมคะว่าอันไหนยากที่สุดหรือ
ก็โหดมากแล้ว
ยากที่สุดเออ
ว่ามันพอกันเลย
เออผมว่าสำหรับผมมาคิวคิวบู๊เป็นอะไรที่เหนื่อยสุด
ครับ
ค่ะ
อืมคือตอนขี่ม้าเนี่ยผมมีเวลาเรียนแค่ประมาณสองสองสามครั้งอะครับแต่ก็ต้องขี่ในในในความเร็วระดับหนึ่งได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายพอถ่ายจริงอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ขี่แบบเร็วขนาดนั้น
ครับ โอ้โฮ ขนาดนั้น
แต่ว่าคิวบู๊เนี่ยมันจะมีคิวหนึ่งหลักๆที่แบบต้องต้องบู๊กับเต้ย
อา
ค่ะ
อันนั้นน่ะยาวยาวเลยแล้วก็เป็นคิวที่เหมือน
อืม
long take อะฮะ
ครับ
ค่ะ
ดังนั้นโหต้องใช้เวลาซ้อมจำคิวอยู่เยอะมากอะไรอย่างเงี้
อา
อ่า
ยฮะ
กำลังจะถามพอดีว่ามัน
ถ้า
มัน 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 มันออกมา มัน มันคือ Long take เลย
ใช่เป็น long take เลย
มันมีซ้อมแล้วมันมีแบบ
ผิดพลาดมี
เออใช่
เออผิดคิวมีไหมคะ
มีครับ ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นผมก็มีแบบเผลอไปฟาดโดนเต้ยอยู่เหมือนกัน
อา
<laughs> ใช่แต่ว่าไม่ไม่ก็คือมีบวมมีเขียวอะไรบ้างแต่ก็เป็นผิดคิวเล็กน้อยที่ก็สุดท้ายก็ก็โอเคกันเลย
อา
เคยมีสถานการณ์ไหนในกองถ่ายอะที่ตอนถ่ายเรื่องนี้อยู่แล้วแบบรู้สึกว่ามันแบบยากจังเลยกับซีนนี้กับ
อืม ๆ ๆ
อืม
ฉากนี้มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้นไหมคะสำหรับตัวพี่แก๊ปเอง
จริงๆผมว่าถ้าถ้าถามผมอะซีนบู๊แอคชั่นเนี่ยแหละที่เหนื่อยสุด
อา
อ่
แล้วแต่ว่า
อืม
า
พอพอในช่วงแล้วการถ่ายทำตอนนั้นเราเราก็สนุกนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเป็นความเป็นความท้าทายที่สนุกมากอะไรเงี้ย
เออสำหรับเรื่องเนี้ย
จริง ๆมันคือส่วนใหญ่ ส่วน มันคือส่วนใหญ่ไหมครับ ของ ของทั้ง ของทั้งเรื่องสำหรับซีนบู๊
ไม่ถือถือว่าเป็นส่วนน้อยถ้าถ้าสำหรับเต้ยอาจจะเป็นส่วนใหญ่กว่าเต้ยเต้ยก็คือจะบู๊แบบ
อา อา
เยอะมากรับหน้าที่ในในด้านบู๊ไป
เยอะเลย อา <chuckles>
ผมก็จะเป็นแนวแบบอย่างที่บอกเป็นสายบุญหน่อยฮะเราก็
อา
ค่ะ
จะมองคิดโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไปฮะ
สำหรับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เองเนี่ยให้อะไรกับตัวพี่แก๊ปบ้างในฐานะนักแสดงที่บอกว่ามันยากมากๆเลยที่ท้าทายสุดๆเลย
อืม อืม จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นใน part การแสดงอ่ะผมคิดว่ามันมันได้ฝึก skill ในหลากหลายมิติอะครับอืมเราเราได้กลับมาดูร่างกายของตัวเราเองนะว่าในวัยที่เราอายุเท่านี้แล้วเรา
ครับ
เออ
เราไหวแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างนอกนั้น skill ต่างๆอ่ะเออเรื่องของภาษา
ครับ
เอ่อเรื่องของการแสดงที่มันจะมีมิติที่พอเราเป็นเป็นคนที่นิ่งเป็นสายบุญหน่อยเนี่ยเออสายตาก็สำคัญในการที่จะถ่ายทอดออกไป
อา ครับ
การที่เราต้องมารับบทที่เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วแบบ คือเหมือนเป็นเป็นผู้นำเมืองอ่ะสำหรับผมคือจริงๆมันเป็นอะไรที่ เราจินตนาการได้ยากมากครับ
อะฮะ
ว่าว่าการที่เราขึ้นมาอยู่ในจุดนั้นอ่ะ
ยังไง
ด้วยบารมีด้วยอะไรมันต้องเยอะขนาดไหนครับอืมซึ่งผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยากแล้ว
อา อา
อืม
แล้วเราก็พยายามอย่างเต็มที่นะฮะ
อืม
อ่า
แต่แต่เราเราก็ต้อง ต้องให้คนดูตัดสินเหมือนกันว่าว่าในในลุคตรงนั้นอ่ะเราทำได้ดีหรือยัง
อา
คือพี่แก๊ปเคยปรุงภาพปรุงภาพในหัวไว้ไหมคะว่าผู้นำแบบที่พี่แก๊ปบอกอะ
อืม อืม
เจ้าเมืองอะมันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือว่ามีครูสอนการแสดงบอกเรา
อ่า
ผู้กำกับ
acting coach
อืม
ได้คุยกัน
บอกเราหรือผู้
ใช่
ไปอา
กำกับอะไรเงี้ย
ใช่จริงๆก็ก็จะมีทั้งทั้ง acting coach ทั้งผู้กำกับอะฮะในในในการเล่นแต่ว่าเอ่อสิ่งที่เรารู้สึกมากมากๆเลยก็คือเราจะเริ่ม feeling มันตั้งแต่เวลาเราแต่งองค์ทรงเครื่องครับ
อะฮะ
เพราะทุกอย่างมันจะหนักไปหมดฮะการมีอะไรอยู่บนหัวการที่เราขึ้นไปนั่ง
อืม อืม
แล้วมีคนที่แบบรายล้อมเราสมมติเป็นฉากท้องพระโรงอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ผมว่าเราจะพยายามใช้ทุกสิ่งทุกอย่างตรงนั้นนะฮะในการที่ค่อยๆเสริมจินตนาการของเราไป
อืม
ก็ก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นเป็นอย่างหนึ่งที่ยากแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่สำหรับผมถ้าถามว่าได้ได้อะไรอ่ะผมรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันมันมีคุณค่าในแง่ที่ว่าเราได้ทำงานกับคนที่เขามีความสามารถในหลากหลายด้าน
อะฮะ
ค่ะ
มากเอ่อถ้าเกิดเดี๋ยวมีโอกาสได้เข้าไปดูครับจริงๆหนังเรื่องนี้เนี่ยเอ่อจะมีอย่างที่เมื่อกี้ผู้กำกับบอกไปมีศิลปินแห่งชาติ
ครับ อา
อืม
มีพี่ๆที่เอ่อหลายคนผมก็รู้จักนะคะจะเป็นพี่ๆสายละครเวที
ครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีความสามารถเยอะมากแล้วก็หลายๆท่านก็เป็นอาจารย์เป็นอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำ
อ๋อ อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการในการนำเสนอเนี่ยเอ่อพี่นัทเองก็จะมีการเอาศิลปวัฒนธรรม
ครับ
มาผสาน
อืม
เข้ากับตัวหนังซึ่งหลายคนเองอาจจะยังไม่ได้เห็นในตัวอย่างมากแต่ว่าก็ก็เกริ่นนิดนึงแล้วกันครับว่าสิ่งสิ่งนี้สำหรับผมคือมันเหมือนเรารวมบุคคลที่มีความสามารถมากๆในประเทศนะครับให้มาถ่ายทอดเรื่องเหล่า
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
นี้
อา
ผ่านศิลปะผ่านอาร์ตนะครับดังนั้นมันก็เลยเป็นศาสตร์ที่ผมรู้สึกว่า
อา
โหมันมันใช้คำว่ามีคุณค่าแล้วกันฮะแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันน่าจะส่งต่อไปหรือเวลาคนไม่ได้ดูอ่ะเขาจะรู้สึกว่าโหเราเราก็มีมุมมองแบบนี้นะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ก็ถ่ายทอดความเป็นประเทศเราได้ได้ลงตัวมากๆ
ค่ะ
พอจุดเริ่มต้นมันมาจากละครเวทีปุ๊บ หลายคนก็จะอิน อยากจะเห็น inner ในภาพยนตร์ที่มันมาจากละครเวทีด้วยส่วนนี้ทุกคนจะแบบได้สมใจแน่นอนนะ
อืม เออมีแต่ว่าเดี๋ยวให้ไปดูเองดีกว่าฮะ
อ
อ่
อืมอืมอื
า
าค่ะสุด
ม
พูดถึงใน part ของตัวพี่แก๊ปเองพูดได้เลยว่าตอนนี้ก็ได้รับบทบาทที่ท้าทายมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ตัวพี่แก๊ปเองจัดการอะไรยังไงกับในส่วนตรงนี้บ้างครับ
อืม ครับ เออ เออจริงๆสิ่งที่จัดการมากๆเลยคือผมรู้สึกว่าเราก็ต้องรับผิดชอบมากขึ้นนะครับเพราะว่าเอ่อบทที่เราได้รับพอมันยากขึ้นท้าทายขึ้นเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา เราพลาดไม่ได้อะฮะเราเราก็เลยแต่ต้องพยายามแบบทำการบ้านให้หนักขึ้นเพราะว่า ถ้าเกิดออกมาแล้วมันไม่ดีผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนมันก็เป็นมาตรฐานของเราที่ตกลงไปอะครับก็ก็คิดในหัวแค่ว่า
อ่า
เราต้องทำให้ดีที่สุด
ค่ะพี่แก๊ปอย่างที่บอกเนาะสำหรับตัวพี่แก๊ปเองเนี่ยช่วงนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วมาเนี่ยชื่อของผู้ใช้ที่คือแก๊ปอยู่ทุกแพลตฟอร์มเลยหนังอีกเรื่องนึงก็เพิ่งจะใกล้จะออกโรงแล้วเรื่องนี้ก็จะเข้าจอเลยคือแบบ
อา ถูกต้องบทบาท อา ครับ
ครับ
ปีทองของพี่แก๊ปมาก
ปีทองมาก
ครับ
ๆรู้สึกยังไงที่แบบเนี่ยเรากลับมาอยู่ในแพลตฟอร์มในหลายๆแพลตฟอร์มอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม ก็ดีดีใจครับดีดีใจแบบไม่ไม่รู้จะอธิบายคำนี้ยังไงเหมือนกันฮะแต่ว่าก็น่าจะสัมผัสได้
ค่ะ
ผ่านแววตาหรือผ่านอะไรของผมเพราะว่า เหมือนผมก็เคยบอกบอกสัมภาษณ์ไปว่าแบบก่อนหน้านี้เราเราก็คิดแล้วจริงๆว่าว่ามันเหมือนเราอาจจะไม่มีโอกาสแล้วอะไรเงี้ยอืมมันมันเหมือนเป็นโอกาสท้ายๆของเราอะไรเงี้ยแต่พอพอมีคนเห็นมีคนให้โอกาสเนี้ยเราก็รู้สึกดีใจหลายๆครั้งเองผมก็ยังคุยกับแฟนแบบเล่นๆว่าแบบเออมันก็แปลกดีนะ
อืม
ค่ะ
มันเออมันก็เกิดขึ้นได้หรืออะไรเงี้ยครับ
อืมก่อนหน้านี้มีคำว่าท้อเกิดขึ้นกับเราบ้างไหมคะแบบเบื่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยวงการ
โอ้ยมีมีครับผมว่าเป็น เออคือแต่แต่คือเราเราไม่เบื่อนะครับแต่แต่ว่ามันมันมีความท้อ
อืม
อะฮะ
ใช่ท้อแน่ๆที่ว่าว่าแบบ เออเราก็จะสามารถไปต่อได้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
มันมันก็เลยมีช่วงที่ผมก็เหมือนขยับไปทำ
อ
อ่
ออนไลน์ทำช่องยูทูบ
า
าอ่าค่ะ
เองอะไรเงี้ยครับ ก็ รู้สึกว่าเป็นปีที่ดีมากๆครับอืม
อ่าใช้คำว่าประสบความสำเร็จได้ไหมคะหรือว่ามีนิยามของพี่แก๊ปคืออะไรนะตอนเนี้ยค่ะ
สำเร็จเอ่อ
ส่วนตัวผมมันมันมันเกินความสำเร็จที่เราเคยคาดไว้แล้วแหละครับ
อืม อ่
อา
แต่ว่าถ้ามองในภาพกว้างก็ไม่ผมคิดว่าอาจจะยังไม่สามารถใช้คำว่าสำเร็จได้ถ้าถ้า
า
ครับ
มองในมุมคนอื่นนะครับ
อ่
อืม
แต่สำหรับผมคือมันก็มันก็
า
เกิน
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 เป้า
มันเกินหวังมากๆ
เกินเป้า
อืม
มากๆเลยจริงๆฮะคือเราก็ไม่คิดว่าจะมี
หลัง คือหลังจากเนี้ยในเส้นทางวงการบันเทิงของพี่แก๊ปแบบ
ตอนนี้
ครับ
ยังมีอะไรที่เราคาดหวังแล้วก็วางเป้าไว้อีกไหมคะหรือว่ามีอะไรที่แบบอยากจะทำมาอีก
อืม
เออ
ไหม
จริงจริงๆอ่ะสำหรับผมอ่ะพอพอพอมันผ่านปีที่ผ่านมาเราเรากลับรู้สึกว่าเหมือนเราเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ
ครับ
อื
า
อืมเราเราก็เลยยังรู้สึกสนุกแล้วก็ยังอยากทำอยู่
ม
อยากเห็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ยังไม่ได้ลองทำเพิ่มเติม
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็ก็อาจจะเป็นบทที่อาจจะขยับจากจากตัวร้าย
อ่า
<laughs> แล้วคนก็ชอบถามว่าคนดีกี่โมงอะไรอย่าง
<laughs>
อ่
เงี้ยฮะ
อืม
า
ก็ก็อยากจะก็อยากจะลอง
วิงวอนทุกคนเนาะ อย่า อย่าอย่า
เอออยากเป็นคนดี
เนาะ เราเรา เรา เรา change แล้วเนาะ เป็นคนดีเนาะ
ใช่แต่แต่จริงๆ ทั้งทั้งหมดทั้งปวงผมคิดว่าก็เป็นเรื่องบทแหละครับจริงๆจะ
อา
ค่ะ
ดีจะร้ายจะอะไรใช้คำว่าถ้าบทที่มันมีมิติให้เราได้แสดงก็
อืม
ก็แบบยินดีเต็มที่มากๆครับ
อืม อย่างหลัง หลังจากนี้เอง ตอนนี้คือคิวงานมันยังไงบ้างครับผม มันแน่นไหม เอ่อ ละคร ซีรีส์
ก็ก็พอประมาณนึงแต่ยังยังไม่ได้แน่นมากครับตอนนี้ก็คือมีถ่ายซีรีส์อยู่หนึ่งเรื่องครับผมแล้วก็แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น
อืม อา
part งานออนไลน์ซึ่งงาน
ครับ
ค่ะ
ออนไลน์เราเราก็ต้องทำต่อเนื่องเหมือนกันครับ
อืม ครับ